<coughs> วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วนะครับ แต่เซิร์ฟเบต้ายังโหลดไม่ได้เลยครับ ใครโหลดได้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ว่าโหลดแล้วเล่นได้เป็นยังไง สำหรับ Android เท่านั้นนะครับ ก็เขาจะบอกบัญชี Free Fire จะถูกลบถูกลบหรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเล่นเซิร์ฟนี้ก็ไม่นะครับ ผู้ลงทะเบียนทุกคนจะสามารถใช้ Free Fire ได้หรือไม่ ผู้สมัครที่ประสบความสำเร็จ ลงทะเบียนล่วงหน้า วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเข้าได้นะครับ น่าจะไม่ทุกคนนะครับ นี่ครับ ฉันได้ติดตั้งแล้วทำไมเกิดข้อผิดพลาดไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ เนื่องจากเซิร์ฟเบต้าเก็บผู้ใช้ไว้ได้จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็น่าจะไม่เยอะครับ น่าจะ หนึ่งหมื่นมั้งครับ ฉันดาวน์โหลด เอ พี เค ได้เมื่อไหร่ การดาวน์โหลดจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบ แต่มันไม่บอกเวลานะครับ อันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ฉันจะเริ่มเล่นได้เมื่อไหร่ จะเริ่มเล่นได้พรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เซิร์ฟเวอร์จะปิดเมื่อใด จะปิดวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เล่นเล่นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี่ครับ บัญชี Free Fire จะถูกลบหลังจากสิ้นสุดระยะเวลา อย่างไรก็ตามยังสามารถเล่นบนเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการของเราได้ ก็คือ Free Fire ไทยครับ ก็ยังเล่นได้อยู่ ก็ติดอันดับหนึ่งในทำรายได้สูงสุดปะวะครับ อะไรวะ ใครได้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ